สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ ยี่สิบแปด นะครับ คลิปนี้ผมจะมาทำการปรับแต่งในส่วนที่เป็นข้อมูลส่วนตัวของพนักงานที่ล็อกอินเข้ามานะครับ ในส่วนที่เป็นการปรับแต่งนะครับ มุมซ้ายมือนั่นเอง EP ที่แล้วผมได้สอนการทำตัวที่เป็น Data ไปนะครับ ในการ query ข้อมูลจาก Employee มานะครับ ตัวที่เป็น Return Data นะครับ อ่า ตัวนี้นั่นเอง อ่ะข้อมูลก็จะได้มาแบบนี้นะครับ ที่เป็นส่งข้อมูลเป็น Data มา แต่คลิปนี้นะครับ ผมจะทำการดีไซน์ปรับแต่งตัวที่เป็นแสดงข้อมูลนะครับ อ่ะโอเค เราจะกดลบไปเลยนะครับ อ่ะเราจะใช้ตัวที่เป็น Data นี้นะครับ ในส่วนที่หน้า index dot blade นะครับ ในหน้า employee นะครับ หน้านี้เรามาดูที่โค้ดของที่เป็นหน้า index dot blade นะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า employee นะครับ ไม่ได้เป็นเกี่ยวกับ admin แล้ว อ่ะหน้านี้นะครับเราจะทำการปรับแต่งนะครับ เห็นตัวด้านบนไหมครับ บรรทัดที่ สาม นะครับ ตัวที่เป็นอ่า user list ตรงนี้ lang ตัวนี้ลบออกไปเลยนะครับ พิมพ์คำว่า employee เลยนะครับผม อ่ะ employee แบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็น page title ตรงนี้นะครับ ตรง user list ตรงนี้อ่ะสังเกตมันจะอยู่ตรงไหนนะครับ มันจะอยู่ในส่วนของมุมเห็นไหมครับ contact แล้วก็ user list เห็นไหมครับ อ่าเราก็จะพิมพ์ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนนะครับ ตรงนี้เป็นคำว่าอ่า user profile หรือว่า profile ก็ได้นะครับ อ่า profile แบบนี้นะครับ แล้วก็ contact นี้เป็นคำว่า employee ก็ได้นะ อ่า employee นะครับ แบบนี้ แล้วก็มาลองกด refresh ดูครับผม อ่าเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็น profile นะก็ employee profile ตัวด้านบนนะครับ ก็จะเป็น employee ด้านบนนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ในส่วนที่เป็นของที่เป็น เอช สี่ นะครับ ตรง div class body นะครับ ที่เป็นคำว่า line column ตัวนี้ ให้ทุกคนลบทิ้งไปให้หมดเลยนะครับสองบรรทัดนี้นะครับ ตั้งแต่ เอช สี่ นะครับ ตรงนี้ลบออกไปนะครับ แล้วก็ div id ตรงนี้ให้ทุกคนลบเลยนะครับอ่าผมจะทำการลบตัว div id ตรงนี้ อ่ะโอเค มันก็จะเป็นข้างในที่เป็นว่างไว้นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ มันจะไม่มีอะไร ต่อมานะครับ ให้ทุกคนนะครับมาสร้างตัวที่เป็นของอ่าผมจะทำการสร้าง div นะครับอ่า div แล้วก็ปิดแบบนี้นะครับอ่าเปิด div นะครับ แล้วก็ปิด div อ่าเปิด div ปิด div แล้วก็ข้างในนะครับ ผมจะเขียนคำว่า class class ตามด้วยอ่า user นะครับ user ขีด info นะครับอ่าแบบนี้ user ขีด info นะครับ ข้างใน user info นะครับ เราจะทำการประกาศ tag p นะครับ เขาเรียกว่าเป็น tag p นั่นเอง อ่า tag p แล้วก็ปิด tag p นะครับ อ่า แล้วก็ enter ลงมา ในข้างใน tag p เนี่ยครับ ผมก็จะทำการเรียกใช้ข้อมูลที่เป็นรูปภาพที่เขาได้ส่งมาก่อน อ่า ตัวที่เป็น tag image นะครับ img นะครับ img นะครับ แล้วก็ src แบบนี้ แล้วก็ปิดแท็ก อ่า ปิดแท็กไว้แบบนี้นะครับ ข้างใน image นะครับ เราจะใส่อะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ image ก็จะใส่เป็นปีกกา สอง ปีกกาแบบนี้นะครับ แล้วก็วรรคตามด้วยคำว่า ยู อาร์ แอล นะครับ ยู อาร์ แอล อะไรนะครับ ยู อาร์ แอล ข้างในก็จะเป็น storage นะครับ ที่เราได้ทำเก็บรูปไว้นะครับ อ่า storage แบบนี้ แล้วก็ตามด้วย slash path ที่เก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า image นะครับ m a g e s มี s ด้วยนะครับ อย่าลืมเติม s นะครับ image นี้มันไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูล อันนี้มันคือโฟลเดอร์ที่เก็บรูปนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็น slash แบบนี้ แล้วก็หลัง single quote นะครับ ให้ทุกคนทำจุดไว้นะครับ จุดแบบนี้นะครับ แล้วก็อ่า ข้างหน้าจุดนะครับ อ่า ให้พิมพ์คำว่า อ่า auth แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ การเรียกใช้ตัวที่เป็น auth นะครับ ถ้ามีจุดตรงนี้มันจะเป็นสีเขียว อ่า แล้วก็เรียกใช้มาจาก user นะครับ อ่า user ในตาราง user นั่นเอง user ตามด้วย image นะครับ ใน field ที่ชื่อว่า image ไม่มี s นะครับ เพราะว่าในคอลัมน์นั้นเราเก็บไม่ได้ อ่า เป็น image คือชื่อ path รูปนั่นเอง อ่า แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ข้างหลังปีกกานะครับ ตรงนี้ อ่า เราก็พิมพ์ให้เขาหน่อยว่าอันนี้คือการเรียกใช้รูปภาพนะ อ่า อย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวให้ทุกคนปิดตรงนี้ก็ได้ครับ ปิด อย่าลืมปิด อ่า ตัวที่เป็น double quote นะครับ ตรงนี้ โอเค ปิด double quote อ่า แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ alt แบบนี้ อ่ะ โอเค ข้างใน alt นะครับ ก็จะบอกว่าเป็น user นะครับ แล้วก็ image แบบนี้ ต่อมานะครับ เรา enter ลงมา ผม enter หลังจากข้างในตัวนี้นะครับ เราพิมพ์คำว่า class class ตามด้วย img นะครับ image ผมจะทำให้มันเป็น อ่า เขาเรียกว่าเป็นรูปวง วงกลมนะครับ อ่า biud แล้วก็ rounded นะครับ ขีด circle อ่ะ แบบนี้นะครับ อ่ะ แบบนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะหยุดให้นะครับ image ตรงนี้ อ่ะ แล้วก็หลังจาก double quote เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ให้ทุกคนนะครับพิมพ์ต่อนะครับ อ่า ผมจะเว้นวรรคแล้วก็เป็นคำว่า style style นะครับ ขนาดของรูปภาพนั่นเองนะครับ ผมจะใส่คำว่า width อ่า W I D T H แบบนี้ width ตามด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ px นะครับ ก็คือพิกเซลนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ พิกเซลนะครับ แล้วก็ปิดคำสั่ง แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็ height นะครับ ตัวที่เป็น h e i g h t ก็คือความสูงนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ px เหมือนกัน อ่ะ แบบนี้นะครับ แล้วก็กด save ไป อ่ะ แล้วก็มาลอง refresh ดูครับผม เห็นไหมครับ รูปภาพของผมก็จะเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ต่อมานะครับ ผมก็จะมาทำการเรียกใช้ข้อมูลของที่เป็นชื่อนามสกุลนั่นเอง ผมจะ enter หลังจากแท็กปิด p มานะครับ แล้วก็เปิดแท็ก p ใหม่นะครับ เป็นการทำย่อหน้าใหม่นะครับ อ่า แล้วก็ปิดแท็ก p ปิดแท็ก p แบบนี้ ปิดแท็ก p นะครับ แล้วก็ข้างในนะครับ ตรงนี้ในแท็ก p นะครับ ผมจะเปิดแท็ก strong นะครับ strong นะครับ อ่า แท็ก strong นะครับ ตรงนี้แล้วก็ปิด ปิดแท็ก strong เหมือนกัน อ่า แบบนี้นะครับ เป็นเหมือนตัวหนานั่นเอง เป็นเหมือนตัวเข้มนะครับ ตรงนี้ผมจะพิมพ์ภาษาไทยนะครับ เป็นคำว่า อ่า ชื่อขีด นามสกุลนะครับ อ่า ชื่อขีดนามสกุลแบบนี้ แล้วก็ อ่า แบบนี้นะครับ ตรง strong นะครับ แล้วก็ข้างในระหว่างหลัง strong นะครับ ตรงนี้เป็น enter มานะครับ เปิดปิดปีกกาสองอันนะครับ แบบนี้ อ่า ตรงนี้นะครับ เป็นการเรียกดึงข้อมูลมาใช้นะครับ อ่า เราจะใช้ข้อมูลอะไรนะครับ ซึ่งที่ผมได้อธิบายไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ก็คือตัวแปรที่เป็น อ่า ตัวแปรที่เป็น data นะครับ data ตามด้วย first name นะครับ ใน field นั้นเลยตรงๆตัว อ่า first name แบบนี้ แล้วก็ก๊อปมาหนึ่งอันนะครับ วางไปต่อก็จะเป็น last name อ่า first name last name แบบนี้ แล้วก็กด save ไป อ่า แล้วก็มาลอง refresh ดูนะครับ นะครับ ชื่อนามสกุลมาแล้วนะครับ เป็นพนักงานพนักงานตรงตามฐานข้อมูลเลย ต่อมานะครับ อ่า เราก็จะมาทำให้ครบนะครับ ที่มีจะทำก็คือมีตำแหน่ง แล้วก็แผนก แล้วก็ระดับสิทธิ์การใช้งานนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะก๊อปมานะครับ อ่า ผมขอก๊อปมาตั้งแต่แท็ก p เลย จนถึงปิดแท็ก p มา enter วางแบบนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ชื่อนามสกุลตรงนี้เราก็ลบออกนะครับ อ่า ลบออกให้เป็นคำว่าตำแหน่งนั่นเอง อ่า ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ Data ตรงนี้นะครับ เราจะใช้แค่ field เดียวก็คือในส่วนที่เป็นส่งที่เป็น position name มานะครับ เราจะไม่ใช้คำว่า PID ถ้า PID มันจะเป็นตัวเลขนะครับ แต่ในตาราง PID นั้นมันจะมี P position name มานะครับ อ่า ตรงนี้ ที่มันสอดคล้องกับตารางฐานข้อมูลนะครับผม position name แล้วก็กด save เรามาลองดูครับผม เห็นไหมครับ ตำแหน่ง full stack developer มาแล้วนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็ทำเหมือนนี้เหมือนกันนะครับ แต่แค่เปลี่ยนให้ตรงกับฐานข้อมูลนะครับ ก็ตำแหน่งมีตำแหน่งเสร็จแล้วก็ต้องมีแผนกนะครับผม อ่า มีแผนก แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นคำว่าสิทธิ์การใช้งานนะครับ อ่า อ่า สิทธิ์การใช้งานนะครับ แบบนี้ ในตัวแผนกนะครับ จะใช้เป็นคำว่า dept name นะครับ ตามฐานข้อมูลของเรา อ่า dept name แล้วก็ในส่วนที่เป็นสิทธิ์การใช้งานนะครับ ก็จะเป็น level underscore name อ่ะ โอเค level name แบบนี้ แล้วก็กด save นะครับ เรามาลองดูหน้าระบบของเรา ก็จะมีแผนกแล้วก็ระดับสิทธิ์การใช้งานเข้ามาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ผมจะทำการปรับแต่ง ซี เอส เอส ตรงนี้ให้มันรูปมันอยู่ตรงกลางนะครับ เพื่อความสวยงามในการล็อกอินเข้ามา โอเค ผมก็จะมาเขียนตัวที่เป็นสไตล์ไว้ด้านบนนะครับ ตรงที่คำว่า end component เนี่ยครับ ตรงนี้นะให้ทุกคน enter ลงมาแล้วผมก็จะเปิด tag อ่า tag style แบบนี้ แล้วก็ปิด tag style อ่า แบบนี้นะครับ tag style แบบนี้ แล้วก็ enter ลงมานะครับ การเขียนสไตล์นะครับ ก็จะเป็นจุดนะครับ จุดตามด้วยอะไร ผมจะเอาคลาสที่เป็น user info นะครับ copy user info นี่มานะครับ copy มา แล้วก็มาวางไว้ในหน้าจุดแบบนี้ เป็น user info แบบนี้ แล้วก็วรรคด้วย แล้วก็ปีกกาเปิดปิด enter ลงมา อ่ะ ตรงนี้นะครับ ผมจะใส่ display นะครับ อ่า display เท่ากับ flex นะครับ ตัวนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดคำสั่ง แล้วก็ อ่า flex ตัวนี้ขีด direction นะครับ ตรงนี้ให้มันเป็นคอลัมน์อ่ะเรียกเป็นคอลัมน์ แล้วก็ align นะครับ อ่า align item ให้ item เนี้ยมันอยู่ตรงกลางนั่นเอง ก็คือ center อ่า แล้วก็ต่อมาก็คือในส่วน text อ่า ก็คือตัวหนังสือให้มันเป็น center เหมือนกัน อ่ะ หรือว่าจะให้เป็น left ก็ได้ left อย่างนี้ก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวผมให้มันเป็น center เลยแล้วกัน center ทั้งตัวหนังสือเลย แล้วก็มาลอง refresh หน้าระบบ อ่ะ เห็นไหมครับ มันก็จะมีเรียกข้อมูลมาแบบนี้ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็จะสอนการปรับแต่งในส่วนที่เป็น front end ของพนักงานนะครับ ในการล็อกอินเข้ามาก็จะมาโชว์หน้านี้เลยนะครับ อ่า ตรงดูนี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ชื่อนามสกุลรูปภาพ ก็สามารถแก้ไขโปรไฟล์ได้ตรงนี้ อ่า ลองผมลองเปลี่ยนรูปภาพนะครับ ตรงนี้ บันทึกการเปลี่ยนแปลง แล้วก็มาดูที่หน้าหลัก เห็นไหมครับ ข้อมูลก็จะเปลี่ยนตามครับผม คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับผม ครับ สวัสดีครับ